ปลาร้า ยำใส่ปลาร้าจ้ะ ก็เลยเนี่ยมายำรวมกันน่ะ เพราะว่า <laughs> งาน งานตอนนี้ ก็ก็ก็ถือว่าดีเนาะเพื่อนๆเนาะเพราะ เราก็อยากทำงานมันอั้นมาเป็นปีอะเนาะ ลูกค้ายายแอดเยอะ เมื่อวานยายแอดเสร็จ เมื่อวานยายแอดเสร็จสามทุ่ม ไม่เป็นไรเหนื่อยก็ทนไม่ได้ทำงานมาเป็นปีแล้วนะเพื่อนๆเนาะเหนื่อยก็ทนเนาะเพื่อนๆเนาะ ก็ เอาไง <laughs> เหนื่อยก็ทนจ้ะ เหนื่อยก็ทนเนาะเพื่อนๆเหนื่อยก็ทน นี่จ้ะ อ่า เนี่ยเอาให้มันเห็น ยายก็จะมา มาลวกขนมจีนก่อนนะคะ แล้วก็ยายจะมาหั่นถั่วอะไรเพื่อนๆนี่ก็ ก็ไม่เป็นไรอ่ะ เนี่ยปลาร้ารู้เปล่าหกปอนด์เนี่ยรู้เปล่าถ้าบ้านเรากี่บาทจ๊ะ หกปอนด์นี่ก็ก็ตอนนี้มันปอนด์สี่สิบสามเพื่อนๆนะเบา สองร้อยสามร้อยน่าเกือบสามร้อยสามร้อยบาทเนี่ย ปลาร้าหกปอนด์ เพื่อนๆดูเอานะเดี๋ยวหาไว้โกหก เดี๋ยวจะหาว่ายายแอดโกหกเนี่ยนะปลาร้าจ้ะ หกปอนด์ห้าสิบจ้ะ สองร้อยสามร้อยจ้ะ สามร้อยกว่าบาท เนี่ยถั่วสามปอนด์ห้าสิบ สองร้อยกว่าบาทนะคะเพื่อนๆจ้ะ อืม แต่ไปคิดตามเงินนั้นมันก็นั่นพอตรงช่วงนี้เงินมันขึ้นมาเรื่อยๆแล้ว เราก็ไม่คิดเนาะทำงานได้เราก็กิน ทำงานได้ก็กินเพื่อนๆจ้า ทำงานได้ก็กิน ใช่ไหม ทำงานได้ก็กินใช่ไหมเพื่อนๆ ก็จะมาลวกขนมจีนแล้วก็ก็ เอามาหั่นเนาะเพื่อนๆเนาะหั่นเนาะ หั่นหั่นเล็กๆอ่ะเพื่อนๆ ใส่ผักเยอะๆเพราะแล้วยายจะรีบกินจ้ะ ก็ แอด เขาบุ๊กไว้สามคนอีก พอแล้วจ้ะเพื่อนๆแก่แล้ว สามคนก็เสร็จประมาณห้าโมงอะค่ะ มันอั้นเนาะลูกค้าก็อั้นเป็นปีเนาะเพื่อนๆ ก็ พอเปิดเมืองก็ เขารอมาหลาย เขารอมาหลายวันเนาะเพื่อนๆเนาะ เขารอมาเป็นปีเนาะลูกค้ายายแอดอั้นเป็นปีจ้ะ ปกติ ยายแอดก็จะมีลูกค้าทุกวันนะจันทร์ถึงวันเสาร์จ้ะ วันวันอาทิตย์พยายามจะไม่รับยายแอดจะออกไปข้างนอก ก็ต้องมีวันวันหยุดด้วย วันครอบครัวเนาะ ถ้าไม่ถ้างานเยอะเกินไปก็ไม่ดีนะเพื่อนๆ แต่ตอนนี้ยายแอดรับก่อนเนาะ พอให้ได้ค่าขนมให้หลานกินไปโรงเรียนละโรงเรียนเขาจะเปิดละจ้ะ งาน นี่จ้ะยำขนมจีนจ้ะเพื่อนๆยายแอดจะยำขนมจีน แล้วใส่พริกป่นจ้ะ ยายใส่ ผงชูรสนะเพื่อนๆ คือคือมีเวลากินแค่อีก อีกสี่สิบนาทีอะเพื่อนๆ เวลากินแค่อีกยี่สิบนาทีเอ้ยสี่สิบนาทีจ้ะ ก็จะทำให้มันทันเวลา แล้วจากเพื่อนๆ เดี๋ยวยายจะขยับมาใกล้ๆนี่ยายจะใส่ปลาร้า เพื่อนเอาให้มา เพื่อนก็มีร้านไทยเพื่อนๆ เนี่ยจะใส่ผสมกันจ้ะ แล้วก็ยายก็จะใส่ยี่ห้อนี้ ผสมกันสองอย่าง ค่ะขนมจีน ที่ยายแอด ลวกเมื่อกี้ ก็จะผสมกันอย่างเงี้ยเพื่อนๆ คือไม่ได้ใส่อะไรเลยจ้ะ คือกินให้มันอยู่ท้องก่อนค่ะตอนเย็นค่อยว่ากันใหม่ เพราะว่ายายแอดทำงานตั้งแต่ เจ็ดโมงจ้ะ กินมันอยู่ท้องก่อนจ้ะเพื่อนๆ กินอยู่ท้อง อย่างอื่นค่อยว่ากันใหม่เนาะเพื่อนๆกินอยู่ท้องก่อน นี่จ้ะเสร็จแล้วจ้ะ ยำขนมจีน ใส่ถั่ว ใส่ปลาร้า ใส่พริกป่น ใส่พริกป่นเพื่อนๆ
Here at Newbury, and for the first time in a long time, we are there, right at the heart of the action, the heart of the paddock.
เนี่ย ยำขนมจีน เสร็จแล้วจ้ะ ทันเวลาเลย เพราะยายนัดลูกค้าไว้จากเพื่อนๆ จ้ะ ยายก็เลย รีบจ้ะ ก็เลย ต้องรีบกิน จ้ะ
Times are changing, folks, which is good news, particularly for Monday, of course. But today, Jason, at three thirty-five, is Palace Pier a good thing?
จ้ะ กินง่ายๆไปก่อนจ้ะ ยำ ขนมจีนใส่ ถั่ว จ้ะ
I think that he is some way the best in the lineup, and we all like to see champions.
ก็ไม่ต้องกินผัก เนาะ มีถั่วแล้ว นะ เพื่อนๆเนาะ
You know, we're at the very best level. He's one who lights the fire for a lot of people, a lot of the, the purists, and it will be a short price.
อืม อืม
However, there's got to be, from a punter's perspective, and everybody watching at home would like something at a little bit of a price to, to attack. So there's plenty of each way value in the particular lineup. And, and when he won at Sandown, Palace Pier, a lot of people wouldn't have heard on a normal race day. You can hear the jockey shout and the odd time the persuader connects correctly and you might hear that noise up in the stand.
คำหนึ่งใส่หมดเลยเพื่อนๆ
But there was someone down around about a half a furlong from home, and Dettori crouched in behind Palace Pier. Yeah, all the way up the hill was chasing him along to make sure he gained in fitness for today's assignment.
ยำขนมจีน
Well, they said he was so well at home, wasn't he? They were gonna uh, bring him out here for his first race of the year, but they thought, no, we'll just go to Sandown, give him a little pipe opener, and he duly saluted, didn't he, in good style.
ตอน นี้บ่ายโมงจ้ะ
But apart from the Lockinge, we've got such a good day of racing, because in the Al Rayyan Stakes, we've got the return of Logician, the Leger winner from twenty nineteen. He takes on the exciting Al Aasy, and then at Newmarket in the Fairway Stakes, some really exciting three-year-old colts. We've got like Tasman Bay, Fancy Man, John Leeper, the uh, son of Snow Fairy by Frankel. There is so much to look forward to this afternoon. And I haven't even mentioned your favourite race, the London Gold Cup.
The big race. You haven't mentioned the big one.
Yeah, your favourite.
Honestly, all ten of them will be worth following. It's another really good renewal of the London Gold Cup. But what are conditions like? It was raining a minute ago. Now we've got a bit of sunshine.
ยำ ขนมจีนจ้ะเพื่อนๆมาเด้อ
Luke. Well, conditions where I am are absolutely fine, Ed.
ไม่มีอะไร
I was listening to Tom Marquand yesterday at York talking about the stalls.
ไม่มี ปลาไม่มีปลาทู ยำใส่ถั่วอย่างเดียว
Absolutely fascinating. Obviously, they will open for the horses a little bit later on. But uh, the ground, look, it's officially good to soft. The jockeys who rode in the first uh, all have got different opinions between good, soft and soft, but they're barely making a, a footprint down here, so no excuses. Now, I thought I had the best view possible down here at the stalls all afternoon, but look at all these houses they're just building along here for just half a million.
Half a million. You can have a little four-bedroom house down here, Ed. Good idea. If I had your money, Luke, yes, definitely.
<laughs> They do have a good view of today's action, don't they? And there's plenty of it. There has been one race which we will bring you up to speed with here at Newbury, but we've got four uh, from this track, and we've got three coming away from Newmarket. We've got in all two handicaps, three listed races, a Group three and a Group one Lockinge. It's the first Group one race of the season for the older generation, and what a lineup it is. That is at three thirty-five. Non-runners, how many of them are there? Just two at Newbury and three out at Newmarket.
Already once this week, Francesca, we've paid out fifty thousand pounds. With the field today, I reckon we might have to again. You can play, you could win fifty thousand pounds completely free to have a go. Usual T's and C's, and here are the seven races at Newbury, Newmarket, and one from Thirsk today.
อืม
And the market movers might help. So good afternoon to the man who's at the helm this morning on the opening show, Rishi Basak.
Ed, thank you very much. Just hearing Cheska talking about the good racing we've got on I T V today. We have got excellent racing around the country, which means that there are a lot of horses uh, that are being supported today. Uh, so let's take a look at the market movers if we can, uh, to bring you up to date with those. Uh, and we've got uh, Fancy Man, who's been supported. He ran well at Chester uh, just recently, and he's now seven to four in from, from five to two, taking on John Leaper in that Fairway Stakes at Newmarket. The Leger winner, Logician from two thousand nineteen, he runs in the two twenty-five here at Newbury.
โทษแล้วเพื่อนๆกินไม่พูดไม่ จาคือ <laughs> กิน ให้ทัน เวลา จ้ะ
He's six to four from two to one. Bay Bridge for Sir Michael Stoute, he last won Ed's favourite race, the London Gold Cup in two thousand fourteen, with a horse called Canada Chase, who went on uh, to win a Grade one level in Canada.
เดี๋ยวนัด ลูกค้าไว้อะ
Well, Bay Bridge is now eleven to four from five to one.
คือมันหิว
Smeaton's Light is eights from twenties. Smeaton's Light for Luke Shannon, and Nicola Carabin riding him off a live weight, and he's a horse with clearly uh, a lot of supporters today.
ถ้าไม่ได้ทำงานเนี่ยไม่ หิวแล้วเมื่อวาน เมื่อวานไม่มี เวลา กินเลยจ้ะ
And of course, in the big one here at Newbury, the Lockinge Stakes, there is a bit of support for the favourite, Palace Pier, who was four to six.
มันเสร็จสองทุ่มยายก็เลยไม่ กินอะไรเลย
He's now four to seven.
ต้มแต่น้ำขิง ขนมปัง ก้อนหนึ่งก็ ยาย ก็อาบ น้ำนอน
And also worth talking about a horse that's already won today. There's been gamble a note of it after the fact. Uh, but there have been a lot of gambles in the last few weeks, and there was a David Evans newcomer in the opener in Thirsk today, backed in from forty to one into a hundred to thirty at Pontardawe.
เพราะตอนเช้าต้อง ตื่นแต่เช้า นะ ลูกค้าอันนี้ยาย ยายใส่พริกป่นนะน้ำน้ำ ปลาร้า จะถั่ว ต้ม ขนมจีนแล้วก็ ยำยำกินแบบง่ายๆนะเพื่อน เพื่อน
Well, the Lockinge, of course, isn't all about Palace Pier. There are plenty of other decent horses in there. Two of them ridden by these lads, P J McDonald on the left and Jason Hart on the right. Let's start with you, Jason.
อืม อืม
I mean, Safe Void will be a horse, probably the horse you've most enjoyed riding in your career, isn't he?
อืม
He'd probably be the best horse I've ridden, and uh, I think one thing we've got going for us today is the ground, so um, hopefully we can work something up.
I mean, as an eight-year-old, he still seems to be, I mean, obviously we haven't seen him this season, but as good as ever the last time we saw him. And You know, he can mix it with the very best.
Yeah, exactly, and he's uh, he's proved that in the past. He uh, had a slight blip in America, but um, I think he had excuses there, and hopefully coming back onto home soil, he'll um, he'll, he'll equip himself well.
P J, as far as age is concerned with Top Rank, you've got three years on, on Jason.
เคี้ยว ช้า ปวดฟันด้วยเพื่อนๆ
And Top Rank, he just appeared, he's just sort of almost bubbling under the surface at the moment. He, he could just provide the trainer, James Tate, with his first Group one winner, you'd have a feeling.
กินไก่ ก็เข้าไปในฟันกินหมูก็เข้าไปใน ฟันเพื่อนๆจ้ะ
Yeah, um, he's been given he's been given all the time that he's needed um, to progress.
อืม
Um, so I'm hoping this, this could be his year. You know, he's um, we're very happy with him at, at Doncaster. Um, he's strengthened up. You've seen him on the day. He's a big he's a big individual. You know what I mean?
อืม
He liked this ground. Um, obviously we've all got Palace Pier to, to beat. But um, if, if he doesn't rock up, I'd like to think my lad should be should be there about to pick the pieces up.
Jason, what would your hopes be today, first time out? I mean, obviously you want to win, I understand that, but realistically, expectations are what?
He's, he's fitting well at home. Um, obviously, like P J said, we've got Palace Pier to beat, but if, if he doesn't rock up for any reason, then, then I'm sure there's a few of us there that'll be hoping that we can we can pick the pieces up.
ขนมจีนมัน เข้าไปใน ในใน รู ในรูปากอะ เพื่อนๆ สำหรับทริป นี้ก็ bye bye เด้อเพื่อนๆ เจอกันทริป หน้า เด้อ
And you think Top Rank's got more to come from Doncaster?
I'd like to think so, and I, I'd, I'd just like to, I'd like us to, to leave here today knowing that he's got, you know, if we've got a Group One horse on our hands for the year going forward, um, win, lose or draw.
แล้ว กินยังไม่หมดหรอ ยายงานยุ่งแต่ว่ายายก็ อยากทำคลิป ทำคลิปไป ด้วย ทำงานไป ด้วย
So um, I'm looking, I'm excited about him, and um, looking forward to getting out there.
Well, I wish you both all the best. Let's hope you have a safe voyage in the race.
ยายทำงานนวด จ้ะ เป็น ของยายเอง จ้ะ คือมันอั้นมาเป็นปีนะ
And will there be whistling takes Top Rank.
Yeah, good luck to both of them.
เพื่อนๆ เนาะก็ ลูกค้า เก่าๆ ของ ยายจ้ะ แล้ว ยายนวดที่ นี่มันก็
They say you should never be scared of one horse. So Top Rank and Safe Voyage throwing their hat in the ring for the Lockinge later on.
มาถึง เมือง ไทย ก็ แฟนก็ เปิดร้านให้ เลย สอง เดือน มาถึง สองเดือน ก็เปิดร้าน ร้านเนี่ยก็ ทำงานก็มันก็สิบ
Now, Richard Hoyle in recent weeks has given us his eye catchers on the day and a couple of them in action this afternoon. Richard, tell us more.
Yeah, thanks, Francesca.
เอ็ดปีเต็มๆ แล้วค่ะ ลูกค้า ก็เคย นวด ประจำเขาก็มา จ้ะยาย แอดมี ลูกค้า ประจำ ถึง คนอื่นเขา จะ เปิดก็ ยายแอด ก็มีของ ประจำยาย แอด จันทร์ ถึงวัน เสาร์จ้ะ ถ้ามัน เหตุการณ์ ปกตินะเมื่อ กี้ มัน ล็อก ดาวน์มัน ก็เลยไม่ ปกติ อ่ะ เพื่อนๆมันก็ เลย
Good afternoon, everyone. Yeah, there are a few of those form lines we've been identifying that are up for grabs during the course of the afternoon. The first of which is the two oh five, where one of Rishi's Market Weaver's Fancy Man ran really well at Chester, just came a little bit early round the outside, round the bend when the weakening rail was falling back in his lap, and then just couldn't sustain the effort to the line.
ล็อกดาวน์ มันล็อกดาวน์นะ เพื่อนๆบ่ ปกติ มันก็เลยต้อง ต้องหยุด เนาะ เขาให้ หยุดก็ต้องหยุด แล้วเดี๋ยวนี้ ก็เปิด แล้วเพราะถ้าเบิ่งแต่ สิ้นเดือนมันก็ สิ ปกติเขาบอก เขา บอกมาแบบ นี้เนาะ ยายแอดก็ เว้า ตาม เนาะ ก็ยายแอดก็ขอให้ ปกติ นะเนาะเนาะ เพื่อนๆจ๋าเนาะ ทุกคนขอ ให้มี ความ โชคดีกัน ทุกคนเด้อเพื่อนๆ มีงาน ทำกันทุก คนขอให้ โรค นี้หาย ไปเร็วๆนะ เพื่อนๆ จ๋า รักทุก คนเด้อที่เขา มาหา ยายแอด สำหรับ ทริปนี้ ก็บ๊ายบาย
Maybe prefer a little bit softer ground he's got at Newmarket today. He lines up in the two oh five, but he sets the standard against some promising young horses that include Tasman Bay. Tasman Bay coming from that Hurricane Lane form line that we identified uh, yesterday or Thursday at York. The other horse is Jumby, who's running back at Newmarket course and distance performance, having finished particularly unlucky. You don't need me to tell you why Jumby is the eye-catcher. Maroon and blue colours, you can see he goes for several gaps, none of which really materialise until it's too late. William